อย่าทำอาหารเก่งกว่า ไม่จริงสักหน่อย อย่าทะเลาะกัน เดี๋ยวเรามาตัดสินกันใน challenge ผลไม้กับผักอะไรเนี่ย ผมไม่อยากกินสักหน่อย ผมอยากกินเบอร์เกอร์ สบายมากเลย ฉันจะทำเบอร์เกอร์ จะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ ฉันต้องการเนื้อฮ่าใช่แล้ว เอ้ยเออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเรืองแสงแล้วก็จะไปไหนเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น นั่นมันเนื้อของฉันห้ามแตะต้อง แต่ฉันต้องการเนื้อสำหรับเบอร์เกอร์ โอ้ก็ได้ ฉันจะ งั้นฉันจะหาในออนไลน์แล้วกัน มาดูดีกว่า เยี่ยมมาก สั่งเนื้อสำหรับเบอร์เกอร์ ที่นี่ก็แค่รอ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ทำไมโต๊ะถึงสั่นแล้วก็กระเด็นอะไรมา หุ่นยนต์หมากำลังกระโดดบนเนื้อ โอ้โห มันออกมาเป็นเนื้อสับด้วยซ้ำ ออกมาเป็นเนื้อเบอร์เกอร์แล้ว เหลือแค่ต้องย่างเท่านั้น เนื้อเบอร์เกอร์ของฉันออกมาใหญ่มาก เรามาย่างกันเถอะ สวยมากเลย เหลือแค่ต้องประกอบเบอร์เกอร์ ฉันต้องการขนมปังขนาดใหญ่ ผักกาดหอม เนื้อเบอร์เกอร์และวัตถุดิบต่างๆ และปิดด้วยขนมปัง เบอร์เกอร์ของฉันพร้อมแล้ว โอ้โหเธอทำเบอร์เกอร์ได้น่าอร่อยมากเลย เฮ้ย แล้วเอามีดมาทำไมเนี่ย เฮ้ย โอ้ เข้าใจแล้วโอ้เบอร์เกอร์ออกมายอดเยี่ยมมากเก่งมากจ้า แต่ย่าก็ทำอาหารเก่งเหมือนกัน ย่ามีเนื้อสับที่ทอดได้ดีมาก ทีนี้ก็เอามาใส่ที่ขนมปัง วางชีสหนึ่งแผ่น ราดซอสมะเขือเทศ และก็ปิดด้วยขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง จากนั้นใช้แก้วตัดขนมปังออก และเราจะได้เบอร์เกอร์ที่ปิดสนิท เหลือแค่เอาไปทอดเท่านั้น เจ๋งมาก ย่าได้เบอร์เกอร์แบบนี้สามชิ้น เราทั้งคู่เก่งจริงๆ เจ้าหุ่นยนต์หมาแล้วแซมล่ะ ไหน เนื้ออยู่ไหน ฉันสั่งออนไลน์มาตั้งนานแล้วนะ มันยังไม่มาเลย เฮ้ย ในที่สุด ทีนี้ก็สามารถเริ่มทำเบอร์เกอร์ได้แล้ว เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้ว เสร็จหรือยังฮะ โอ้ไม่นะ ฉันทำไม่เสร็จทันแน่เลย งั้นใส่เนื้อดิบไปเลยดีกว่า หวังว่าเขาจะไม่สังเกตเห็น ใช่แล้ว ราดซอสลงไป มันต้องกลบเกลื่อนได้แน่นอน เยี่ยม ใหญ่กำลังดี ฉันคิดว่าแบบนี้น่าจะ work ลองได้แล้วล่ะ
Ew.
กินให้อร่อยนะ ใช่จ้า เอาล่ะ ผมจะเริ่มจากเบอร์เกอร์ไหนดีนะ ผมไม่กินอันนี้แน่นอน งั้นมากินเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ๆกันเถอะ โอ้ไม่นะ มีมีดด้วย ผมไม่อยากลองชิ้นนี้เหมือนกัน งั้นมันลองเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กๆดีกว่ามันไม่ธรรมดาเลยผมจะลองดู ใช่ อร่อยมากๆงั้นผมชอบอันนี้แหละ ให้ห้าเต็มห้าไปเลย โอ้เย่สูตรของยายดีที่สุด โชคร้ายจัง และครั้งนี้ผมอยากได้อะไรหวานๆก็อย่างเค้ก แบบนี้แหละฮะ ฉันต้องการขาตั้งเค้ก มานี่เลย และเราจะเริ่มกัน จากบีบครีม ที่เค้ก จากนั้นเกลี่ยครีมให้เรียบ ทำแบบนี้หลายๆชั้นเพื่อให้ได้เค้กชิ้นใหญ่ ที่นี่ก็วางหมากฝรั่งรสกล้วย อยู่นี่ไง เหลือแค่ละลายเท่านั้น และเราจะได้เค้กรูปมนุษย์เลโก้ เกือบจะเสร็จแล้ว ใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ ตรงนี้ ออกมายอดเยี่ยม เค้กของฉัน ใช่ สุดยอดมากเลยเพื่อน ส่วนเค้กของฉันจะเป็นเค้กที่หวานสุดๆ ฉันจะทำมันเป็นสีฟ้าสดใส ใส่เจลลี่ลงไปและจากนั้นก็มีเยลลี่ด้วยโอ้ไม่นะเขายิงเลเซอร์ทำไมเนี่ย ดีนะที่ฉันยังมีอีกเยอะนะเฮ้ยหยุดฉันไม่ได้หรอก และนี่ก็ฉันจะทำให้แกกลัวฮะ ตลกจังเลย ใช่แล้วนี่คือเค้กสระน้ำที่มีฉลามว่ายน้ำอยู่ข้างใน มีบันไดขึ้นไปด้วย โอ้แล้วไงส่วนย่าจะปอกเปลือกแครอท แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆและจากนั้นเอามาตกแต่งเค้ก อย่ามีไอเดียแปลกใหม่แต่ว่ามันมีประโยชน์มากๆอย่าทำเค้กที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเสมอ แน่นอนต้องแต่งข้างบนด้วย สวยงาม โอ้ไม่นะแครอทของย่าจะไปไหน เออแล้วจะทำอะไรนะ ทำไมต้องเอาแครอทมาปักตรงกลางเค้กด้วยล่ะ โอ้ยอย่าจะเอาออกแต่ว่าอย่าทำไม่ได้ โอ้ไม่นะ โอ้คุณย่าคงออกแรงมากเกินไปอะ มาลองกันเถอะ เป็นเค้กที่แปลกมากๆเลย แล้วนี่มันคืออะไร โอ้เค้กแครอทเหรอ แปลกสุดๆ ผมจะเริ่มจาก เค้กเลโก้แล้วกัน โห น่าสนใจอ่ะ มันคือช็อกโกแลตนี่นาอร่อย มีตั้งหลายชั้นในเค้กเนี่ย เค้กก็สุดยอดเลย แล้วนี่คือเค้กสระว่ายน้ำที่มีเยลลี่ฉลาม ผมชอบแบบนี้ มาลองกันเถอะ อืม อร่อย และตัวเค้ก โห เจ๋งอะ ข้างในเป็นสีฟ้า ว้าว อร่อยจังเลย ผมชอบนะ แต่ผมจะเลือกไข่เลโก้แล้วกัน ผมชอบมากที่สุดเลย กดไลค์ โอเย ฉันชนะ ดีใจจังเลย แบบทดสอบต่อไปก็คือเครื่องดื่ม ฮะ เริ่มจากตรงไหนดีนะ งั้นใช้ลูกมะพร้าวแล้วกัน เราต้องใช้ค้อนทุบมัน มาลองกัน โอ้ไม่นะ มันเด้งไปทางนั้นน่ะ เออดูขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้โกรธมากมั้ง งั้นมาลองทุบอีกครั้ง อะไรเนี่ย สว่านเหรอ โอ้ ขอบคุณนะ งั้นมาลองใช้สว่านเจาะลูกมะพร้าวกันเถอะ เย้ เราได้น้ำมะพร้าวแล้ว เทน้ำใส่แก้ว ใช่แล้ว และจากนั้นก็เติมน้ำแอปเปิ้ล วิเศษ สวยมาก ทีนี้ฉันต้องการเนื้อมะพร้าว ต้องใช้ค้อนทุบ เอาล่ะ โอ้โห ช่วยฉันอีกแล้วเหรอ ขอบคุณนะ ฉันไม่ต้องใช้ค้อนอีกแล้ว ทีนี้มาตักเนื้อมะพร้าวออกมากันเถอะ และเราจะใส่ในแก้วของเรา เจ๋ง หั่นเป็นชิ้นเล็กก่อน ใส่แล้ว ใส่ลงไปในแก้วเลย สุดยอด คนให้เข้ากัน เสร็จแล้ว เอ่ออะไรลอยมา มันคือแบตเตอรี่สำหรับเครื่องดื่มของฉัน เราต้องปั่นในเครื่องปั่น รอสักครู่ เรียบร้อย ที่นี่ก็เทเครื่องดื่มเปี่ยมพลังงานใส่แก้ว มันกระพริบเพราะว่ามีพลังงานมาก ส่วนย่าจะทำสตรอเบอรี่มิลค์เชคแบบคลาสสิก ใส่กล้วยด้วย และก็เพิ่มแยมราสเบอรี่และก็จากนั้น ใช่แล้ว เราจะใส่นมลงไปด้วย เยี่ยมมาก เหลือแค่ต้องปั่นให้เข้ากัน เทมิลค์เชคใส่แก้วที่มีหูจับเพื่อให้ดื่มได้ง่าย เครื่องดื่มของย่าออกมาดูน่าอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วย ดื่มให้อร่อยจ้า เครื่องดื่มแต่ละแก้วมีความแตกต่างกันมากๆเลย มาเริ่มจากแก้วสีชมพูกันเถอะ อืม รสชาติของสตรอเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่ด้วย อืม อร่อยนะ แต่ก็ธรรมดาธรรมดา มาลองแก้วสีเขียวกัน อืม ไม่ธรรมดาเลย ผมไม่เคยลองน้ำแบบนี้มาก่อน และแก้วสีน้ำเงินดูแปลกมาก มันเป็นประกาย งั้นมาลองเสี่ยงดู โอ้ไม่นะ ตาผม มือผม และก็หัว มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น เหมือนกับว่าโดนไฟช็อตโอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช่างเถอะ งั้นผมเลือกแก้วสีเขียว ขอบคุณที่ชื่นชมนะ แต่เรารู้สึกกลัวนิดหน่อยเมื่ออยู่ใกล้ๆเธอ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย